แล้ววันนี้จะพามาพบกับรถ Compact MPV จากค่าย Honda นะครับ และนี่คือ HONDA FREED 1.5e นะครับ เป็นตัวท็อปปี 2011 ที่ราคา 275,000 บาท ผ่อนต่อเดือนประมาณ 5,000 บาทเท่านั้นเอง และเรามาดูออปชั่นคันนี้กันนะครับ คันนี้นะครับ ไฟหน้าฮาโลเจนขนาดใหญ่ดีไซน์สวย มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วยนะครับ กระจังหน้าหรูหราพรีเมียม ในส่วนของด้านข้างนะครับ มีล้อแม็กอัลลอย 15 นิ้วมาจากโรงงานนะครับ มีความหนานุ่มกำลังดีนะครับ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยว LED นะครับ มาดูในส่วนของห้องคนขับนะครับ เบาะหนังนะครับ สีดำคันนี้เราหุ้มมาให้ใหม่ทั้งคันนะครับ ใหม่กริบเลยมาพร้อมกับหน้าจอ DVD Pioneer นะครับ ระบบขับเคลื่อนนะครับ ด้วยเกียร์ CVT นะครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับสองข้างเลยนะครับ เข้าออกง่ายนะครับ เหมาะสำหรับครอบครัวมากเลยนะครับ ในส่วนของช่องกลางสามารถเดินเข้าไปสู่ตอนหลังได้อย่างง่ายเลยทีเดียวนะครับ มาดูในส่วนของตอนท้ายนะครับ ฝาท้ายด้านหลังนะครับ เปิดได้กว้างเลยนะครับ สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะเลยนะครับ คันนี้รองรับที่นั่งสูงสุดนะครับ ได้ถึง 7 ที่นั่งเลยทีเดียวนะครับ เหมาะสำหรับครอบครัวมากๆ ในส่วนของประตูนะครับ ด้านซ้ายและด้านขวานะครับ สไลด์ได้ทั้งคู่เลยนะครับ เป็นประตูไฟฟ้านะครับ เข้าออกกว้างขวางสบายมากๆ คันนี้เราเก็บงานให้ใหม่กริบลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรต่อแล้วนะครับ และนี่คันนี้คือ HONDA FREED 1.5e ตัวท็อปปี 2011 ราคาอยู่ที่ 275,000 ผ่อนต่อเดือนประมาณ 5,000 บาทเท่านั้นเองโทรหากระต๊อบได้นะครับที่เบอร์ 086 988 9299 ครับ